สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเอาสัญลักษณ์ดาวเทียมออกนะครับเนี่ยเห็นไหมครับอยู่ตรงมุมเนี่ยครับสัญลักษณ์ดาวเทียม เวลาเรากดความถี่แล้วมันจะหน่วงนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ชมนะครับกดความถี่ปุ๊บ ปล่อยมือปั๊บมันยังอยู่เห็นไหมครับมันยังค้างอยู่เห็นไหมครับมันจะช้าประมาณ 2-3 วิประมาณนี้เห็นไหมครับมันจะช้านะครับ สาเหตุที่มันช้าเพราะมันติดดาวเทียมตรงนี้นะครับดาวเทียมตัวนี้เป็นสัญลักษณ์เชื่อมอินเทอร์เน็ตเชื่อม อะไรพวกนี้นะครับตัวนี้นะครับนะครับ วิธีเอาออกก็ไม่ยากนะครับ บางท่านก็หาจนหาไม่เจอที่จริงมัน นิดเดียวนะครับมันเราไม่รู้หลักมันนะครับเนี่ยครับให้กดเลข0ไว้หนึ่งทีเนี่ยครับกดเลข0นะครับเนี่ยครับ ปึ๊บเห็นไหมครับหายเลยเห็นไหมครับบางท่านก็มานั่งหานะครับเอ้ยทำยังไงมันไม่ออกนะครับนี่ที่จริงมันง่ายๆนะครับเนี่ยครับ เส้นผมบางภูเขานะครับตัวนี้เนี่ยครับง่ายๆนะครับ เนี่ยครับ บางท่านไม่ล็อกเครื่องนะครับพอไปโดนมันก็จะติดสัญลักษณ์ดาวเทียมขึ้นมานะครับ วิธีเอาออกก็กด0 1ทีแค่นั้นเองนะครับง่ายๆนะครับวิธีเอาสัญลักษณ์ดาวเทียมออกนะครับรุ่นนี้กับ Yaesu VX 170 กับ Yaesu FH 912เหมือนกันนะครับเหมือนกันปลดดาวเทียมก็เหมือนกันนะครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ